ผู้ชายไม่ชอบคุณเลย รู้ได้ด้วย 3 สิ่งนี้ ถ้าเกิดเรากำลังแอบหลงรักใครชอบใครอยู่เนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะรู้ก็คือ อาการที่เขาโต้ตอบกลับไปเมื่อเราทำอะไรบางอย่างไปเนี่ย เราก็อยากรู้ว่าเขาอะชอบเราบ้างหรือเปล่า อย่างน้อยๆไม่เกลียดเราก็ยังดีนะเว้ย แล้วจะรู้ได้อย่างไรนะครับ ผมก็จะมาบอก 3 สิ่งที่คุณสามารถสังเกตได้นะครับ ข้อที่ 1 ถาม 1 คำ ตอบ 1 คำ ถามคำตอบคำนั่นเอง อันนี้สังเกตง่ายมากเลย เพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้สนใจในตัวคุณเลยเนี่ย หรือว่าเป็นแค่เพื่อนห่างๆอย่างเหินๆเนี่ย เขามักจะไม่ค่อยคุยกับคุณ ถามเรื่องงานเท่านั้นนะถึงตอบ และสิ่งตามมาที่มันต่อเนื่องกันก็คือข้อที่2นะครับ ไม่เคยทักก่อนเลย คือเขาเป็นคนที่ไม่ว่าจะนิ่งจะคนคุยเก่งก็ตามไม่สำคัญนะครับ ถ้าเขาชอบคุณยังไงเขาก็ต้องหาโอกาสทักกับคุณก่อนบ้าง แต่ถ้าแบบทั้งชีวิต โอ้โห เป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนที่ฉันแอบชอบมาเป็นปี2ปีเนี่ย ไม่เคยทักฉันก่อนเลยเว้ย มันก็น่าสงสัยใช่ไหมล่ะว่าไอ้หนึ่งก็ผ่านมาแล้วอะถามคำก็ตอบคำ ถาม10คำยังตอบแค่ประโยคเดียวเลยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งตามมาก็คือ แล้วเขาก็ไม่เคยทักฉันก่อนเลยนะเว้ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องส่วนตัว มันน่าคิดใช่ไหมครับ เจอ2ข้อนี้ไปแล้วอะแล้วมาสู่ข้อที่3ไม่เคยมาเจอเลย อันนี้อาจจะ ถ้าเป็นเพื่อนเนี่ยอาจจะสังเกตยากนิดนึง แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่ คุณแอบชอบแล้วแบบคุณแอบจีบเขาอยู่เนี่ย เวลามีโอกาสที่มาเจอกันกิจกรรมร่วมกันเนี่ยเขาไม่อยากจะเจอคุณเลยหรือว่าเขาเลี่ยง บางคนเนี่ยอาจจะเคยเขาเรียกว่าเหมือนกับคุยทางอินเทอร์เน็ตเนาะหาคนรักหรือว่าหาเพื่อนก็ตามเนี่ย สิ่งหนึ่งที่คุณสังเกตได้เลยก็คือ ถ้ามีโอกาสมาเจอกันมาเดทกันเขากลับไม่มาเขากลับหาวิธีการเลี่ยงเลี่ยงแล้วเลี่ยงอีกเลื่อนแล้วเลื่อนเล่าแสดงว่าเขาน่ะอาจจะไม่ได้ชอบคุณนะเขาถึงได้เลี่ยงอย่างนั้นนะครับ คุณอาจจะต้องค่อยๆถอยห่างออกมาแล้วค่อยดูอาการเขาต่อไปนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดผู้ชายไม่ชอบคุณเลยนะครับ รู้ได้ด้วย 3 สิ่งนี้ครับ